เวลาเราอยากจะอยู่บ้านใจกลางเมืองนะครับ แต่ก็อยากจะได้ความสงบด้วยเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่จับคู่กันหาได้ยากนิดนึงครับ แต่วันนี้ Home Visit หาเจอแล้วครับ กับโครงการ INNER PEACE สาทรท่าพระครับ เป็นโครงการใหม่ล่าสุดจาก Peace and Living ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะครับ โครงการนี้เขาจะอยู่ใจกลางฝั่งธนบุรีเลยนะครับ ใกล้ทั้งเดอะมอลล์ท่าพระ แล้วก็ใกล้ BTS สถานีตลาดพลูด้วย เดินทางเข้าสาทรได้สะดวกครับ โดยที่เนี่ยเขาจะให้ความสงบนะครับ ทั้งในของดีไซน์และก็ฟังก์ชันเลยทีเดียวครับ จะน่าสนใจแค่ไหนวันนี้แอดมินบุ๋น วรัญญูจะพาเข้าไปชมกันครับ เวลาเราเห็นบ้านโครงการใหม่ๆเขาตั้งชื่อต่อท้ายว่าสาทรเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขาอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากสาทรแค่ไหน ที่โครงการ INNER PEACE สาทรท่าพระเนี่ยเขาอยู่ไม่ไกลจากสาทรเลยครับเพราะว่าสามารถนั่งรถไฟฟ้าจากสถานีตลาดพลูเนี่ยเข้าไป 4-5 สถานีก็ถึงสาทรแล้วครับใครกำลังมองหาบ้านทำเลใกล้ CBD เนี่ยโครงการนี้ผมว่าตอบโจทย์เลย โดยที่เนี่ยเขาจะเป็นโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้น แล้วก็บ้านแฝด3ชั้นครับพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 150 ไปจนถึง 248 ตารางเมตรนะครับบรรยากาศเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับเพราะว่าเขาจะมีจำนวนบ้านเพียงแค่ 69 ยูนิตเท่านั้นเอง ดีไซน์และฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนวันนี้ผมจะพาเข้าไปดูบ้านตัวอย่างแบบบ้านแฝดกันครับมาเลยฮะ นี่คือบ้านแฝดแบบ Zen ครับ เป็นบ้านแฝด 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 248 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่รอบบ้านเนี่ยก็จะเป็นแปลงที่ดินขนาด 39.1 ตารางวาครับ กว้างขวางเลยทีเดียว ฟังก์ชันข้างในเนี่ยก็จะมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็จอดรถได้ 2 คันครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกแบบมาในสไตล์ของ Urban Modern ครับ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นสไตล์คนเมืองนะครับ ซึ่งเขาจะลดทอนความแข็งๆของอาคารภายนอกครับ ที่จะดูมีเหลี่ยมมีมุมเนี่ยให้มันดูโค้งมนมากขึ้นครับเพื่อความนุ่มนวลสบายตานั่นเองครับในขณะที่โทนสีเนี่ยเขาก็จะเอาสีเทากับสีขาวอ่อนๆนะครับมาใช้เพื่อความนุ่มนวลแล้วก็เข้ากับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติโดยรอบตัวบ้านด้วยครับที่นี่นะครับเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับแม้ว่าจะเป็นบ้านแฝดนะครับแต่จะสังเกตได้ว่าบนชั้น 2 กับชั้น 3 เนี่ยผนังในโซนที่เป็นห้องนอนเนี่ยเขาจะไม่ติดกันครับก็เพื่อที่จะให้การพักผ่อนอยู่ภายในบ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น หรือแม้แต่ชั้นล่างนะครับถ้าเราดูตรงนี้เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศภายในบ้านเป็นยังไงคนในบ้านกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่เพราะว่าเขาเลือกที่จะปิดฝั่งหน้าบ้านเนี่ยให้ทึบครับแล้วไปเปิดช่องเปิดนะครับทางฝั่งด้านข้างบ้านแทนรับวิวสวนด้วยนะครับรับแสงธรรมชาติด้วยแต่ยังมีความเป็นส่วนตัวจากสายตาภายนอกอยู่นั่นเองครับ โดยโครงสร้างของบ้านในโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นระบบ conventional ก่ออิฐฉาบปูนครับซึ่งเขาจะใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างทำให้สามารถระบายถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถทุบตอกเจาะต่อเติมปรับฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายด้วยเรามาดูฟังก์ชันของบ้านกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานจอดรถหน้าบ้านครับสามารถจอด2คันได้แบบสบายๆเลยนะครับคือสามารถเปิดประตูขึ้นลงได้สะดวกเลยเพราะว่า พื้นที่เฉพาะหน้ากว้างของลานจอดรถตรงนี้จะอยู่ที่6เมตร40เลยนั่นเองครับ โดยตัวบ้านนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 11เมตร50นั่นเองครับ ก็จะถือว่าเป็นบ้านที่มีหน้ากว้างนะครับ ฟังก์ชันข้างในเนี่ยก็ปลอดโปร่งด้วย แล้วก็ทางด้านนี้ครับ ข้างๆบ้านทางฝั่งนี้จะเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านครับ ก็จะเชื่อมต่อพื้นที่ธรรมชาติเข้าไปภายในบ้านได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นสวนที่ลึกเข้าไปจนถึงฝั่งหลังบ้านเลยครับสำหรับฝั่งที่ไม่ติดกับข้างบ้านนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูฟังก์ชันในบ้านกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นเฉลียงหน้าทางเข้าครับ แล้วก็จะมีประตูบานทึบนะครับ ให้เราเนี่ยเปิดเข้าไปข้างใน ติดตั้ง digital door lock มาให้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เราเข้ามาดูในบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้ชั้นล่างเนี่ยเขาจะแบ่งแปลนฟังก์ชันออกเป็น 2 โซนครับ โดยตรงนี้โถงเข้ามาเนี่ยจะเจอกับบันไดและก็ตู้เก็บของขนาดใหญ่ก่อนนะครับ เดินมาทางฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น common area ครับ เป็นโถงรวมฟังก์ชันขนาดใหญ่เลยครับ ก็จะรวมฟังก์ชันของ living area นะครับ กับ dining area เป็นพื้นที่ใหญ่พื้นที่เดียวนั่นเองครับ โดยโซน living เนี่ยจะสามารถวางโซฟาสำหรับ 4-5 ที่นั่งได้สบายๆเลยนะครับ ติดทีวีจอใหญ่ๆเอาไว้นั่งดูกันได้เลย ส่วนตรงนี้ครับจะเป็น dining area ครับ พื้นที่เนี่ยบ้านตัวอย่างเขาจะวางโต๊ะอาหารขนาด 4 ที่นั่งเอาไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาคู่กับ pantry ตรงนี้ด้วย ก็เอาไว้เตรียมพวกเครื่องดื่มได้ หรือว่าจะเอาไว้แช่เครื่องดื่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เอา pantry ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะขยายโต๊ะอาหารเนี่ยจาก 4 ที่นั่งเพิ่มเป็น 6 ที่นั่ง เติมเก้าอี้ทางหัวโต๊ะนะครับ ก็จะกลายเป็น 8 ที่นั่งเลยนั่นเองครับ บรรยากาศโดยรวมของโซน Common Area ชั้น1เนี่ยก็จะปลอดโปร่งนะครับ โดยฝั่งด้านข้างบ้านเนี่ยก็จะมีช่องเปิดขนาดใหญ่เลยครับ เปิดรับแสงธรรมชาติ แล้วก็เชื่อมต่อมุมของสวนข้างบ้าน เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับภายในบ้านด้วยนั่นเองครับ อย่างที่เราบอกไปครับโซนหน้าบ้านเนี่ยเขาจะปิดทึบนะครับ เพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวจากถนนหน้าบ้านนั่นเองครับ แต่ก็ยังมีความเปิดโล่งทางฝั่งนี้อยู่นะครับ ให้บรรยากาศที่ปลอดโปร่งอยู่สบายดีเลยนั่นเองครับ ฝ้านะครับก็สูงถึง2เมตร70ครับ ให้บรรยากาศที่ปลอดโปร่งทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 สูง2เมตร70เท่ากันหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันต่อนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งของชั้นล่างนะครับเขาจะแบ่งโซนกั้นห้องเป็นสัดส่วนแล้วครับ โดยห้องนี้จะเป็นห้องนอนครับ ก็จะอยู่ทางตำแหน่งของหน้าบ้านพอดีเลยนะครับ จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เชื่อมต่อรับวิวสวนหน้าบ้านเข้ามาทำให้ห้องนี้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนั่นเองครับ โดยตรงนี้เนี่ยเขาจะจัดเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตเอาไว้นะครับ ก็จะยืนยันเลยว่าสามารถนอนพักผ่อนได้จริงครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับการวางตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะครับ ตรงนี้จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็ก ๆ ก็ได้ ส่วนฝั่งนี้ก็รองรับการทำเป็นพวกชั้นหนังสือหรือว่าชั้นดูทีวีก็ได้เหมือนกันครับ ตอบโจทย์การอยู่จริงได้เลยนะครับสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลาย ๆ คนนั่นเองครับ โดยข้างๆกันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับของชั้นล่างสามารถที่จะออกไปใช้งานได้สะดวกครับ แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้รองรับการใช้งานจริงได้อย่างเป็นสัดส่วนเช่นกันครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะครับ ครัวปิดเลยทีเดียวฟังก์ชันใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มาดูห้องครัวกันบ้างครับ ที่นี่เขาจะให้ห้องครัวปิดพื้นที่กว้างเลยนะครับ อย่างบ้านตัวอย่างเนี้ยเขาจะทำมาให้ดูเลยว่าสามารถทำเคาน์เตอร์ครัวแบบ L shape ตรงนี้นะครับทำอาหารพร้อมกันเนี่ยเข้าครัว 2-3 คนได้แบบสบายๆไม่อึดอัดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างครับ เปิดให้เราระบายกลิ่นนะครับ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาขจัดความชื้นนะครับที่อยู่ภายในห้องครัวได้ด้วย ส่วนมุมนี้เนี่ยก็จะรองรับตู้เย็นไซส์ใหญ่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวที่space กว้างเลยนะครับ จริงๆตรงนี้ผมว่าจะเติมเป็นพวก island เอาไว้สำหรับเตรียมอาหารเบาๆก็ได้อีกจุดหนึ่งครับ น่าจะตอบโจทย์การใช้งานจริงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับชีวิตคนเมืองครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดออกไปเนี่ยก็จะเจอกับลานซักล้างครับ ซึ่งเขาจะลงเสาเข็มเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ป้องกันปัญหาทรุดตัวได้ในระยะยาวเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูบรรยากาศของชั้น 2 กันบ้างนะครับ พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นความอบอุ่น cozy มากขึ้นครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนมาปูพื้นด้วยวัสดุ SPC ลายไม้นั่นเองครับ ซึ่งจะมีความหนาถึง 4 มิลลิเมตรเลยนั่นเองครับทำให้เราเดินแล้วนุ่มสบายเท้า บรรยากาศมันก็จะชวนพักผ่อนมากขึ้นนั่นเองครับ โซนของชั้น 2 เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็น Master Bedroom เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน แต่มาดูโซนนี้ก่อนครับ จะเป็น Common Area ของชั้น 2 นะครับ ก็จะสามารถจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้อีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ตรงนี้เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะแยกพื้นที่ของห้องนอนนะครับ ให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โดยจะไปอยู่มุมบ้านฝั่งเปิดครับ โดยฝั่งนี้ที่จะเป็นผนังร่วมกับข้างบ้านเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นฟังก์ชันที่เราเนี่ยใช้ชีวิตในระหว่างวันนั่นเองครับ เสียงจะได้ไม่มีการรบกวนข้ามไประหว่างผนังนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างเขาจะจัดเป็น Family Area นะฮะ ก็จะเป็นมุมสำหรับมานั่งเล่นได้อีกจุดหนึ่งนอกจากชั้นล่างนั่นเองครับพอมันมาอยู่บริเวณชั้น2เนี่ยก็จะทำให้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนในห้องนอนของชั้น 2 หรือชั้น 3 เนี่ยทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนนะครับมาใช้เวลาช่วง night time ร่วมกันก่อนนะครับอาจจะมานั่งดูทีวีหรือว่านั่งอ่านหนังสืออ่านนิทานร่วมกันในครอบครัวก็จะมีความใกล้ชิดกันนั่นเองครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันของระเบียงครับ Peace and Living เนี่ยเวลาเขาออกแบบโครงการนะครับเขาจะคิดถึงบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติครับบ้านแฝดหลังเนี้ยเลยมีระเบียงกว้างเลยนะครับสามารถที่จะจัดเป็นมุมสำหรับออกไปจิบกาแฟ หรือว่าในวันพิเศษเนี่ยเราจะจัดเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีมุมมองที่ดูเป็นส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเตรียม Pocket Garden เอาไว้ให้เราสามารถลงต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับปลูกลงกระถางเอาไว้ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยพรางสายตาจากฝั่งนอกบ้านได้ด้วยรวมถึงเป็นการเพิ่มความใกล้ชิดธรรมชาตินะครับให้พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อมองเห็นพื้นที่สีเขียวจากภายนอกได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู Master Bedroom กันนะฮะ Master Bedroom ของห้องนี้จะวางผังเป็นรูปตัว L นะครับก็จะเชื่อมต่อกับทิศทางฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ลึกเข้าไปจนถึงฝั่งหลังบ้านเลยครับพอผมเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเจอกับพื้นที่โล่งเลยนะครับตรงนี้จริงๆสามารถจัดโซฟาสัก2ที่นั่งนะครับหรือจะเป็น armchair เป็นเก้าอี้นวดก็ได้ครับเอาไว้นั่งพักผ่อนแบบส่วนตัวสำหรับ Master Bedroom นะครับนั่งดูทีวีตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับต่อเนื่องมาเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการวางเตียงนอนแล้วครับ ตรงนี้นะฮะบ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ดูเลยกับเตียงไซส์ 6 ฟุตนะครับสามารถนอนพักผ่อนได้แบบสบายๆนะครับหัวเตียงเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยสามารถวางโต๊ะข้างได้นะครับช่องเปิดก็เยอะครับนอกจากฝั่งหน้าบ้านที่มีหน้าต่างบานใหญ่แล้วเนี่ยฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็ยังมีหน้าต่างอีกนะครับทำให้บรรยากาศของห้องนี้ดูปลอดโปร่งดีทีเดียวครับอย่างที่บอกไปครับว่าฝ้าเพดานเนี่ยทุกชั้นเลยนะครับจะสูงถึง2.70 เมตรครับให้การอยู่อาศัยที่ดูปลอดโปร่งอยู่สบายในทุกๆวันนั่นเองครับแล้วก็ห้องนี้นะครับอย่างที่ว่าไปเนี่ยมันจะเป็นโซน L shape ใช่ไหมครับพอลึกเข้ามาทางฝั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนของ walk-in closet นะครับสามารถที่จะ built in ฉากกั้นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อแยกสัดส่วนของห้องได้เลยนะครับโดยห้องนี้ก็จะสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าขนานกันได้ 2 ฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งนี้และก็ฝั่งนี้เก็บเสื้อผ้าได้เยอะครับส่วนตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงกลางก็จะกว้างนะครับสามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบบ้านตัวอย่างก็ได้หรือว่าเราจะสละพื้นที่ฝั่งหนึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับอยู่ชิดผนังแล้วตรงกลางเนี่ยทำเป็นเคาน์เตอร์ island เอาไว้เก็บพวก accessory เก็บกระเป๋าก็ได้เช่นกันครับโดยต่อเนื่องเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom นะครับซึ่งก็จะมีความพิเศษคืออ่างล้างหน้านะครับแบบ His and Her นะครับไม่ต้องแย่งกันใช้งานเลยนะครับพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวโซนอาบน้ำแบบ shower เนี่ยก็กว้างขวางครับมีการติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำไว้ให้ด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปชมชั้น 3 กันนะครับลืมบอกไปว่าบันไดของที่เนี่ยเขาจะมีโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับทำให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างแข็งแรงมั่นคงเลยนั่นเองส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับโถงบันไดของบ้านหลังนี้ก็คือโซนหลังบ้านครับที่เขาจะมีช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในโถงบันไดซึ่งปกติแล้วเนี่ยบางทีมันจะเป็นจุดที่อับทึบนะครับแต่ว่าแบบบ้านเซนของโครงการ INNER PEACE สาทร - ท่าพระเนี่ยจะมีโถงบันไดที่สว่างปลอดโปร่งทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 เลยนั่นเองครับแล้วเราก็จะขึ้นมาดูชั้น 3 กันนะครับเขาจะมีอีก 2 ฟังก์ชันห้องนอนครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องฝั่งนี้กันก่อนตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องนี้กันก่อนครับบ้านหลังนี้เขาสื่อให้เห็นเลยนะครับว่าสามารถอยู่ได้หลากหลายเจเนอเรชันถ้ามีเด็กๆนะครับอยู่กันได้ตั้งแต่เด็กจนโตอย่างห้องนี้เขาจัดให้เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องทำการบ้านห้องทำกิจกรรมของเด็กเล็กนะครับก็จะสามารถมานั่งเล่นทำกิจกรรมตรงนี้กันได้หรือว่าจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้ครับในวันที่เขาโตขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะวางเตียงไซส์5ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะครับเชื่อมต่อกับวิวฝั่งหน้าบ้านนะครับรับแสงธรรมชาติได้ดีและจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือพื้นที่ของห้องนี้เป็นฝั่งที่อยู่ติดกับบ้านหลังข้างๆครับแต่ว่าผนังของบ้านเนี่ยจะเว้นระยะห่างจากกันนะครับคือแยกเป็นอิสระเลยนะครับมีการเว้นช่องวอยเอาไว้เพื่อความเป็นส่วนตัวครับเวลาข้างบ้านทำอะไรเนี่ยเสียงรบกวนเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับโดยถอยเข้ามาตรงนี้นะครับยังมีพื้นที่สำหรับ walk-in closet อยู่ด้วยครับก็จะเป็น walk-in closet ที่สามารถจัดตู้เสื้อผ้าได้2ฝั่งเลยนะครับและถ้าดูตรงนี้จะเห็นช่องที่เขาเว้นระยะห่างระหว่าง2หลังเอาไว้เลยครับก็จะมีแค่ผนังส่วนนี้เท่านั้นเองครับที่เชื่อมต่อกับข้างบ้านซึ่งก็จะไม่มีผลเท่าไหร่กับการพักอาศัยครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวครับก็คือห้องนอนทั้งชั้น2แล้วก็ชั้น3นะครับทุกห้องเลยเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวให้ใช้งานพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันรวมถึงแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับยังเหลืออีกห้องนึงให้เราเข้าไปชมกันมาฮะ อีกห้องหนึ่งของชั้น 3 นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นห้องนอนที่รองรับเตียงไซส์ 6 ฟุตได้เลยนะครับ รวมถึงมีโซนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวด้วยเช่นกัน แต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี้ยเขาจะตกแต่งให้เราดูเป็นห้องทำงานครับ เพราะว่าเขาอยากจะโชว์ฟังก์ชันหนึ่งก็คือบ้านของที่นี่นะครับ ทุกๆ ห้องเลยจะมีการเดินระบบสายแลนเอาไว้ เพื่อการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทั่วถึงนั่นเองครับ ทุกวันนี้เราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงใช่ไหมครับ แต่บางทีสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยถ้าเรามีเราเตอร์อยู่ชั้น1เนี่ยอาจจะขึ้นมากระจายไม่ถึงชั้น 3 ครับ ที่นี่เขาเลยทำการเดินสายแลนเอาไว้นะครับในทุกๆ ห้องนอนเลย เพื่อให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ดีในทุกๆ วันนั่นเองครับ อย่างตรงนี้ก็สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานขนาดใหญ่เข้ามุมนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมุมเอาไว้นั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าเอาไว้เอนหลังระหว่างพักก็ได้ครับ ส่วนโซนนี้เขาก็ทำเป็นพวกตู้เก็บของเป็นเคาน์เตอร์บาร์ครับ หรือจริงๆเนี่ยถ้าใช้เป็นห้องนอนก็สามารถทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่นะครับ เก็บเสื้อผ้าได้ทั้ง2ฝั่งเลย แล้วก็ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนนี้ครับ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะครับ พร้อมกับสุขภัณฑ์ในการใช้งานที่ครบครันเลยนั่นเองครับ บ้านแฝดแบบเซนที่เราได้ชมกันไปเต็มๆเนี่ยจะมีจำนวนเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้นเองนะครับ โดยจะแยกโซนอยู่เป็นส่วนตัวเลยครับ ใกล้ๆกับสวนและก็คลับเฮาส์ของโครงการ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยเขาจะอยู่กันที่ 15.9 ล้านบาทครับ ส่วนอีกแบบบ้านในโครงการนี้นะครับจะเป็นทาวน์โฮมแบบพรีเมียมเลยครับที่ชื่อว่าโซลพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะมีอยู่ที่ 150 ตารางเมตร ดีไซน์ก็จะเป็นแบบ Urban Modern คุมธีมเดียวกันกับบ้านแฝดเลยครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับการเริ่มครอบครัวของคนเมืองยุคใหม่นะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง 6.5 ล้านบาท ส่วนกลางของโครงการ INNER PEACE สาทรท่าพระเนี่ยเขาก็จัดเต็มมาเหมือนกันนะครับ โดยโซนด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีคลับเฮาส์อยู่ครับ เป็นอาคารสไตล์โมเดิร์นสูง 2 ชั้นนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับ ความกว้างเนี่ยก็จะประมาณ 12 เมตรกว่าๆครับ สามารถที่จะว่ายน้ำไปกับออกกำลังกายเบาๆได้นะครับ โซนของสระเด็กก็มีให้ลงแช่เหมือนกันครับ ส่วนภายใน indoor เนี่ยก็จะเป็นโซนของ co-working space นะครับ ชั้น2เนี่ยจะมีทั้งห้องประชุมแล้วก็ฟิตเนสครับ อุปกรณ์การออกกำลังกายเนี่ยมีให้แบบครบครันเลยทีเดียวครับ ส่วนโซนตรงกลางเนี่ยก็จะมีสวนส่วนกลางครับพร้อมกับสนามเด็กเล่น และก็ทางเดินรอบๆสวนครับรองรับการใช้งานรองรับการมาสัมผัสธรรมชาติได้สำหรับลูกบ้านในทุกเพศทุกวัยเลยนั่นเองครับในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะครับที่โครงการนี้ก็มีดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับทั้งชุดรปภ.แล้วก็กล้อง CCTV ครับโดยซุ้มประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการเข้าออกควบคุมด้วยระบบ Easy Pass ครับเปิดประตูรั้วให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยจะมีสติ๊กเกอร์เนี่ยให้ลูกบ้านติดเอาไว้ที่หน้ารถนั่นเองครับเข้าออกได้สะดวกเดินทางไปไหนมาไหนก็อุ่นใจปลอดภัยทีเดียวครับ ที่โครงการ INNER PEACE สาทรท่าพระเนี่ยเขาจะอยู่กันที่ซอยเทิดไทย 33 ครับ ซึ่งจะเป็นซอยที่เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกถนนราชพฤกษ์แล้วก็ถนนจอมทองด้วยครับ ถือว่าเป็นทำเลสงบบนทำเลใจกลางฝั่งธนบุรี ซึ่งอยู่ใกล้ทั้ง BTS สายสีเขียวสถานีตลาดพลูแล้วก็เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระด้วยครับ อยู่โซนนี้เนี่ยจะตอบโจทย์คนทำงานย่าน CBD สาทรสีลมไม่ต่างจากอยู่คอนโดแนวรถไฟฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าจากสถานีตลาดพลูเนี่ยนั่งไปเพียงแค่ 4-5 สถานีก็ถึงย่านสาทรแล้วครับ เด็กๆ ในครอบครัวจะไปเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก กรุงเทพคริสเตียน หรือว่าเซนต์โยเซฟคอนเวนต์เนี่ยต่อเดียวถึงเลยนะครับ ส่วนในด้านไลฟ์สไตล์เนี่ยนอกจากจะมีเดอะมอลล์อยู่ใกล้ๆแล้ว ตลาดพลูเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งอร่อยดั้งเดิมของฝั่งธนบุรีด้วยครับ เดินทางไปไอคอนสยามเอเชียทีคจนถึงเซ็นทรัลพาร์คหรือวันแบงคอกเนี่ยก็ไม่ยากด้วยนะครับ นี่คือทำเลใจกลางฝั่งธนที่เชื่อมต่อถึงใจกลางกรุงเทพได้ง่าย จนสามารถใช้คำว่าสาทรต่อท้ายได้แบบไม่ขัดเขินเลยครับ ใครที่สนใจบ้านทำเลใกล้สาทรนะครับบนทำเลที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีตลาดพลูนะครับเทียบกับคอนโดได้เลยเนี่ยโครงการนี้ผมว่าน่าสนใจครับกับ INNER PEACE สาทรท่าพระครับโดยพรีเมียมทาวน์โฮมของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 6.5 ล้านบาท ส่วนบ้านแฝดเนี่ยจะเริ่มต้นกันที่ 15.9 ล้านบาทครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ช่องทางข้างๆนี้เลยครับส่วนใครอยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอยากจะรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเองเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปของ Home Visit ในช่อง Home Buyer ครับเราจะมีรีวิวบ้านรีวิวคอนโดที่น่าสนใจให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับหรืออยากจะให้แอดมินบุ๋น วรัญญูเนี่ยพาไปชมบ้านโครงการไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ